วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันโดยการใช้สูตรพื้นฐานนะคะ สูตรของการหาปริพันธ์หรือการอินทิเกรตเนี่ย เราจะมีอยู่ด้วยกันที่จะใช้อยู่ด้วยกันก็คือสูตรที่1นะคะ อินทิเกรต ค่าคงที่นะคะ จะมีค่าเท่ากับ นำค่าคงที่นั้นเพิ่ม x เข้าไปแล้วอย่าลืมบวก c ค่ะ สูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ ก็คือการอินทิเกรตนะคะ ค่า x ยกกำลัง n อินทิเกรต x ยกกำลัง n นักเรียนจะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะใส่ เป็นวงเล็บแบบนี้ก็ได้นะ จะมีค่าเท่ากับนะคะ x ยกกำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1แล้วก็ บวกค่า c เข้าไปนะคะ แล้วก็ สูตรที่3นะคะ สูตรที่3เราก็จะเป็นการอินทิเกรตนะคะ อินทิเกรต ถ้ามีค่าคงที่นะคะ ถ้ามีค่าคงที่คูณกับ นะคะ คูณกับ f(x) ถ้ามีค่าคงที่คูณกับ f(x) f(x) คือตัวที่ เราต้องการจะอินทิเกรตนะคะ เราก็จะดึงค่าคงที่นั้นมาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็เราก็อินทิเกรตตัวที่เหลือไปนะคะ เราก็อินทิเกรต f(x) ไปนะคะ เนาะ แล้วก็สูตรที่4ก็จะเป็นอินทิเกรตการบวก แล้วก็สูตรที่5ก็จะเป็นอินทิเกรตการลบนะคะ สูตรที่4จะเป็นการอินทิเกรตการบวกนะคะ อินทิเกรตการบวก f(x) บวกกับ gx จะมีค่าเท่ากับเอา f(x) มาอินทิเกรตนะคะ แล้วก็ไปบวกกับ เอา gx มาอินทิเกรตนะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็สูตรที่5นะคะ ว่าด้วยเรื่องของสูตรการลบค่ะ f(x) ลบกับ gx ค่ะ f(x) ลบกับ gx นะคะ ก็จะเป็นการอินทิเกรต f(x) ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาลบกับการอินทิเกรต gx ค่ะ มาลบกับการอินทิเกรต gx นั่นเองนะคะ คราวนี้ วันนี้ครูจะพูดถึงแบบฝึกหัดนะคะ ครูจะพูดถึงแบบฝึกหัด ในชีตของเราในหน้าที่ 20 จะเป็นแบบฝึกหัดในชีตในหน้าที่ 20 นะคะ จะเป็นใบงาน ใบงานที่ 2.7 ค่ะ ใบงานที่ 2.7 เรื่อง การหาปริพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะคะ การหา ปริพันธ์ โดย ใช้สูตรค่ะ การหาปริพันธ์โดยใช้สูตร เป็นยังไง คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาให้ integrate ค่ะ เขาให้ integrate x ยกกำลัง4บวกกับ 3x ยกกำลัง2บวกกับ 5x ค่ะ บวกกับ 5x นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x นะคะ ยกกำลัง5ส่วน5บวก 3x ยกกำลังจากยกกำลัง2ก็กลายเป็นยกกำลัง3ยกกำลัง3ก็หารด้วย3บวก 5x ยกกำลัง2บวก 5x ยกกำลัง2ก็ส่วนด้วย2นักเรียนอย่าลืม บวก4นะคะนักเรียนอย่าลืมบวก4ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำส่งครูมาแล้วคล้ายๆกันแค่ตอนนั้นเรา ไม่ได้ใช้สัญลักษณ์ของการอินทิกรัลเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้ตัวไหนตัดกันได้ให้นักเรียนตัดกันค่ะ ตัวไหนที่ตัดกันได้ให้นักเรียนตัดกันค่ะ อย่างอันนี้3ตัดกันได้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็น นะคะ x ยกกำลัง5ส่วน5บวก x ยกกำลัง3ค่ะ บวก 5x ยกกำลัง2ส่วน2ค่ะ แล้วก็บวก c ค่ะ อันนี้คือข้อที่1ข้อที่1ต่อไปดูข้อที่2ค่ะ ต่อไปดูข้อที่2ข้อที่2โจทย์บอกว่า ให้อินทิเกรตนะคะ x ยกกำลัง10ลบกับ เศษ1ส่วน x ยกกำลัง3ค่ะ ข้อนี้ก่อนนักเรียนจะ integrate นักเรียนต้องเปลี่ยนโจทย์ก่อนครูขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์นะคะ เพราะว่า เราต้องมองเห็นเลขชี้กำลังและ มันต้องไม่เป็นในรูปของเศษส่วนค่ะ เราต้องจัดตัวแปรให้เป็นในรูปของตัวเศษนะคะ อย่าง x ยกกำลัง3เป็นตัวส่วนนะ เราจัดตัวแปรขึ้นมา x ยกกำลัง10ก็เหมือนเดิม ลบ1คูณกับ x ยกกำลัง3อยู่ข้างล่างย้ายมาข้างบนเป็น x ยกกำลัง ลบ3ค่ะ เป็น x ยกกำลังลบ3ครูไม่ใส่วงเล็บครูไม่ใส่1เพราะ1เป็นสัมประสิทธิ์ไม่ใส่ก็ได้ โอเคไหมคะ เขียนอีกอย่างหนึ่งได้ x ยกกำลังลบ3ค่ะ นักเรียนอย่าลืมใส่ dx นะคะ เพราะว่าเครื่องหมายอินทิกรัลมันจะต้องประกอบด้วยตัวนี้ค่ะ คล้ายๆสัญลักษณ์ของถั่วงอก กับ dx นะคะ นี่มันเป็น2ตัวนี้ นะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็มาดูต่อ ได้อะไร x ยกกำลัง10ก็ได้อินทิเกรตได้ x ยกกำลัง11ก็หารด้วย11ค่ะ ลบค่ะ x ยกกำลังลบ3บวก1ก็เป็น x ยกกำลังลบ2ค่ะ ได้ x ยกกำลังลบ2ก็หารด้วยลบ2ค่ะ แล้วก็บวก c ค่ะ บวกค่าคงที่เข้าไป เพราะฉะนั้นจัดรูปค่ะ จัดรูปได้ x ยกกำลัง11ค่ะ ส่วนด้วย11ค่ะ ลบหารลบ เห็นไหมคะ ลบหารลบ เป็นบวกค่ะ เป็นบวกเศษ1ส่วน2จาก x ยกกำลังลบ2ย้ายมาข้างล่างเป็น x ยกกำลัง บวก2ค่ะ แล้วก็ บวก c ค่ะ อันนี้คือข้อที่2นะคะ อันนี้คือข้อที่2ต่อไปค่ะ ต่อไป ข้อที่3ค่ะ ต่อไปข้อที่3ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3ค่ะ integrate square root ค่ะ x ค่ะ integrate แล้วก็ square root x ค่ะ จัดรูปค่ะ ข้อนี้ต้องจัดรูปเพราะมันอยู่ในรูปของติด square root square root x คือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ค่ะ ใส่วงเล็บนิดนึง เพราะฉะนั้น x ยกกำลัง1ส่วน2บวก1ค่ะ ส่วนด้วย1ส่วน2บวกกับ1ค่ะ แล้วก็บวกกับ c ค่ะ1ส่วน2บวก1 1ก็คือ2ส่วน2 1ส่วน2บวก2ส่วน2ก็เป็น x ยกกำลัง เศษ3ส่วน2ครูให้เทคนิคคิดลัดแล้วว่าถ้าหารด้วยเศษ3ส่วน2นักเรียนก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็คูณด้วยเศษ2ส่วน3แล้วก็ บวก c ไปค่ะ อันนี้คือข้อที่3ต่อไปข้อที่4ค่ะ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4 integrate ค่ะ เศษ1ส่วน x ยกกำลัง2ลบกับเศษ1ส่วนด้วย2คูณกับ square root x นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ ก่อนจะ integrate ต้องจัดรูปก่อนครูขออนุญาตจัดรูปด้านล่างนะคะ ตัวนี้ ยังไม่ integrate จัดรูปก่อนเศษ1ส่วน x ยกกำลัง2จัดรูปขึ้นมาเป็น x ยกกำลัง ลบ2ค่ะ ลบด้วยค่ะ2นี่กระโดดขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะคะยังเป็น1ส่วน2เหมือนเดิมเศษ1ส่วน2แต่ square root x อยู่ข้างล่างเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2ค่ะเพราะฉะนั้นย้ายมาข้างบนครูขออนุญาตลบเลยนะ ย้ายมาข้างบนค่ะ จะกลายเป็น x ยกกำลัง ลบ1ส่วน2ค่ะ เขียน2ให้ balance นิดนึง อันนี้โจทย์ที่เขาอยากให้เรา integrate ต่อจากนี้ก็ integrate ได้เลย เพราะฉะนั้นจาก x ยกกำลังลบ2 integrate ก็ได้ x ยกกำลังลบ1ค่ะลบ2บวก1ได้ลบ1หารด้วยลบ1ค่ะ ลบกลับค่ะนักเรียนใส่1ส่วน2ไว้รอค่ะ จาก x ยกกำลังลบ1ส่วน2บวก1ติดลบ1ส่วน2บวกเข้าไป1ก็เป็น x ยกกำลัง1ส่วน2ค่ะทำตรงนี้ให้ดูนะคะ ลบ1ส่วน2บวก1ค่ะ มันมีค่าเท่ากับค่ะ มันมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2บวก2ส่วน2ค่ะ มันมีค่าเท่ากับ1ส่วน2ค่ะเนี่ยอันนี้คือที่มา แล้วถ้าเป็น1ส่วน2หารด้วย1ส่วน2นักเรียนจะหาร1ส่วน2แบบนี้ก็ได้ หรือจะกลับเศษเป็นส่วนเป็นหารเป็นคูณก็คูณด้วย2ส่วน1ยังไงก็ตัดกันได้อยู่ดีนะคะ ยังไงตัวนี้ก็ตัดกันได้อยู่ดี นี่ตัดกันได้อยู่ดี หรือกระโดดไปคูณ2ก็มาตัดกับ2ได้อยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้น โทษที ตัวนี้ integrate แล้วไม่ต้องใส่เครื่องหมาย นะคะ นี้ integrate เราไม่ต้องใส่เครื่องหมาย เวลา integrate แล้ว เพิ่มเลขชี้กำลังบวก1เข้าไปแล้วไม่ต้องใส่เครื่องหมาย integral เพราะฉะนั้นจัดรูปค่ะ จัดรูปก็จะได้ลบ1หารด้วยลบ1ก็จะได้ลบ1ค่ะ x ยกกำลังลบ1ย้ายมาข้างล่างเป็น x ยกกำลัง1ค่ะ นะคะ ลบค่ะ1คูณด้วย square root x ก็คือ1คูณด้วย x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ความหมายเดียวกันค่ะ ตัวนี้ต้องบวก c อย่าลืมบวก c เข้าไป อันนี้คือข้อที่4อันนี้คือข้อที่4ต่อไปค่ะ ข้อที่5ต่อไปข้อที่5 integrate square root x คูณกับ x บวก1อย่างที่ครูบอก การ integrate ไม่มีสูตรการคูณเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคูณกระจายเข้าไปให้เรียบร้อย square root x คือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณกับ x แล้วก็บวก1ค่ะ คูณกับ x แล้วก็บวก1กระจายเข้าไปให้เรียบร้อย กระจายเข้าไปตอนนี้ยังไม่ integrate นะคะเปลี่ยนโจทย์ให้เรียบร้อย1ส่วน2 x ยกกำลัง1ส่วน2คูณกับ x ยกกำลัง1ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเพราะฉะนั้น1ส่วน2บวก1คือ1ส่วน2บวก2ส่วน2มันคือ x ยกกำลังเศษ3ส่วน2บวกกับคูณกระจายเข้าต่อค่ะ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ต่อไปค่ะ ต่อไปบรรทัดต่อไปเป็นการ integrate x ยกกำลังเศษ3ส่วน2 integrate ก็เอา3ส่วน2บวก1ก็คือ3ส่วน2บวก2ส่วน2ก็เป็น x ยกกำลัง3บวก2เป็น5ส่วน2คูณกับ2ส่วน5บวก x ยกกำลังเศษ1ส่วน2บวก1 1ส่วน2บวก1คือ1ส่วน2บวก2ส่วน2นักเรียนจะเจอบ่อยมาก มันก็จะได้ x ยกกำลังเศษ3ส่วน2ก็คูณกับเศษ2ส่วน3ตรงนี้เรา integrate แล้วเราจะไม่ใส่เครื่องหมาย integral ที่เป็น เครื่องหมายตัวเนี้ยสัญลักษณ์ คล้ายๆถั่วงอกกับ dx เนี่ยสังเกตดูถ้าเราเพิ่มไปแล้วสัญลักษณ์ตัวนี้จะหายนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้จะหายอย่าลืมบวก4นะคะอย่าลืมบวก c อะไรตัดกันได้ตัด นักเรียนจะตอบแค่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่า นะคะ ของครูตอบแค่ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้านักเรียนไปสอบในสนามต่างๆ นักเรียนต้องจัดรูปเป็น เพราะเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนหมายถึงการติด square root นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือเศษ2ส่วน5อันนี้นักเรียนดู5ส่วน2ค่ะ5ส่วน2เอามาคิดค่ะ5ส่วน2มันคือ2 2เป็น4ใช่ไหมคะ จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน2แปลว่าอะไร แปลว่า x ก็ยกกำลังออกมาได้ x กำลัง2อีกตัวหนึ่งก็เป็นเหลือ x กำลัง1ส่วน2ก็คือ root x คือตัวนี้นั่นเอง ก็เขียนดีๆ สรุปเราได้2ค่ะ ได้ x ยกกำลัง2แล้วก็ root x ค่ะ ส่วนด้วย5ค่ะ บวกกับค่ะ แล้วเราก็มาคิดอีกตัวหนึ่ง3ส่วน2ค่ะ3ส่วน2มันคือ2 1เป็น2จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นได้เลข2ค่ะจำนวนเต็ม1ก็คือ x ยกกำลัง1ค่ะ เศษ1ส่วน2ก็คือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ก็คือ root x ค่ะ ส่วนด้วย3ค่ะ แล้วก็บวกกับ c ค่ะ อันนี้คือการจัดรูป อันนี้คือการจัดรูป และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายของเรื่องนี้คือข้อที่6เขาให้ integrate x ยกกำลัง2คูณกับ x ลบ3การ integrate ไม่มีสูตรการคูณหารนักเรียนต้องคูณกระจายเข้าค่ะ คูณกระจายเข้า x ยกกำลัง2คูณ x ค่ะ ได้ x ยกกำลัง3ค่ะ x ยกกำลัง2คูณลบ3ค่ะ ได้ลบ 3x ยกกำลัง2ค่ะ เพราะฉะนั้น อันนี้ง่ายเลย ก็ได้ x จาก x ยกกำลัง3เป็น x ยกกำลัง4 x ยกกำลัง4ก็หารด้วย4ค่ะ ลบด้วย3จาก x ยกกำลัง2ก็เป็น x ยกกำลัง3ค่ะ x ยกกำลัง3ก็หารด้วย3ค่ะ อย่าลืมบวก c และตัวไหนตัดกันได้นักเรียนอย่าลืมตัดไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x ยกกำลัง4ส่วน4ลบ x ยกกำลัง3และบวก c ค่ะ และบวก4นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่ 2.7 นะคะ เป็นหัวข้อรองหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนักเรียนก็ไปฝึกทำเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าแบบฝึกหัดอื่นๆนะคะ